งานชิ้นที่สอง ASEAN สำหรับงานชิ้นที่สอง ที่เราจะทำกัน เป็นการทำเกี่ยวกับ ASEAN ทั้งสิบประเทศ โดยนักเรียนจะต้องสร้างภาพนิ่งมาทั้งหมด สิบเอ็ด สไลด์ สไลด์แรกเป็น หน้าแรกเป็นปกนะครับ สไลด์ถัดไปก็เป็นข้อมูลแต่ละประเทศ ข้อมูลแต่ละประเทศไป ตอนนี้นักเรียนลองทำตามครู โดยการสร้างภาพนิ่งขึ้นมา สาม ภาพนิ่งก่อนนะครับ สาม ภาพนิ่ง แล้วก็ก่อนจะเริ่มทำงานก็บันทึกสักครั้งหนึ่ง ใช้คำสั่งแฟ้มบันทึก เลือกไปที่แฟลชไดรฟ์ของนักเรียน แล้วก็ตั้งชื่อไฟล์ว่า ห้าเจ็ด เป็นห้องของนักเรียนนะครับ นักเรียนอยู่ห้องอะไรก็ตั้งชื่อห้องนั้น ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าห้า ห้าหก นะครับ แล้วแต่ ในที่นี้ครูตั้งเป็นกลางๆไว้ว่าเป็น ห้าเจ็ด นะครับ ห้าเจ็ด ตามด้วยเลขที่ แล้วก็ งานชิ้นนี้เป็นงานชิ้นที่สอง นะครับ ชื่อว่า ASEAN เมื่อบันทึกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาลงมือทำกัน ที่สไลด์แรกก่อนละกันนะครับ สำหรับสไลด์แรกนั้นเราจะออกแบบของเราให้สวยงามเลยอ่ะลองพิมพ์คำว่า ASEAN ไปก่อนกันแล้วกัน ตัวใหญ่ๆเลยนะครับ ASEAN เป็นตัวพิมพ์ใหญ่ เพราะว่าเป็นอักษรย่อนะครับ เราก็ ต้องใช้ตัวพิมพ์ใหญ่ ASEAN เดี๋ยวค่อยมาเปลี่ยนสีที่หลังก็ได้นะครับ ส่วนคลิกเพื่อเพิ่มชื่อเรื่องรองก็พิมพ์ ชื่อเต็มของ ASEAN ไป ชื่อเต็ม ASEAN ว่าไงนะครับ Association of South East Asian Nation เติม S ด้วยหลายชาติ ถ้าเราพิมพ์แล้วนะครับ มันไม่พอเราก็สามารถที่จะขยายกล่องข้อความของเราเพื่อ ให้ข้อความอยู่บรรทัดเดียวกันก็ได้ ครับแล้วแต่เราจะจัดนะครับ เราอยากจะได้กี่บรรทัดก็แล้วแต่เรา ได้ละ ASEAN นะครับ ทีนี้เราลองมา สร้าง ออกแบบโดยใช้รูปแบบที่เขามีให้นะครับ ไปที่ออกแบบ แล้วก็เลือกรูปแบบที่เราต้องการ เราถูกใจแบบไหนก็เลือกเลือกแบบนั้นนะครับ อันนี้ครูก็เลือกแบบนี้ขึ้นมา จากนั้น อ่ะลองดูนะครับ หน้าแรก สไลด์แรกเราจะใส่โลโก้หรือตราสัญลักษณ์ ASEAN เข้าไป ให้นักเรียนไป search ในอินเทอร์เน็ตนะครับหาเตรียมไว้ คำสั่งที่ใช้ในการแทรกรูปภาพนักเรียนได้เรียนรู้ไปแล้วนะครับว่าจะใช้คำสั่งแทรกรูปภาพก็ได้หรือใช้วิธีลากวางก็ได้ ในที่นี้ครูจะใช้วิธีลากวางดูนะครับลองดูนะ ครูใช้โลโก้ตัวนี้นะครับ อืมลากวางเลย นะครับก็ชิปค้างไว้ ย่อหรือขยายให้พอดี ครับ ASEAN อืม นอกจากนี้นักเรียนยังสามารถตกแต่งได้อีกนะครับทำให้สวยงามเลยเพราะว่า หน้าแรกเนี่ยเปรียบเสมือนกับเป็นปกหนังสือ เวลาที่เราเดินไปที่ร้านขายหนังสือเนี่ยคนจะตัดสินใจซื้อหรือไม่ซื้อหนังสือ บางทีก็ปกมีส่วนนะครับถ้าปกสวยเนี่ยทำให้ดึงดูดคนที่จะเข้าไปดูได้เหมือนกันนะครับ อ่าทีนี้ ถ้าเราอยากจะ ลอง แทรกรูปภาพเข้าไป นะครับ อ่าเป็นพื้นหลังตรงนี้ อ่าเราลองแทรกรูปภาพเป็นพื้นหลังตรงนี้ แทนที่จะเอาสีฟ้านี้นะครับเดี๋ยวเราลองไปแทรกพื้นหลังกันดู ทีนี้เราจะทำยังไงครับที่จะแทรกให้เป็น พื้นหลังตรงนี้ให้ได้รูปตามนี้พอดีเลย แน่นอนแล้วครับตอนนี้เราคลิกยังไงก็ไม่ active ขึ้นมาแน่ๆต้องไปที่คำสั่งมุมมองนะครับแล้วก็ไปที่ต้นแบบภาพนิ่ง พอเราคลิกตรงนี้เสร็จปุ๊บ เราถึงจะคลิกที่วัตถุที่เราต้องการ แล้วมันจะ active ขึ้นมาได้อ่ะตรงนี้ เดี๋ยวลองดูนะครับลองคลิกขวา แล้วก็จัดรูปแบบรูปร่าง จากนั้นไปที่เติมพื้นอ่ะเติมรูปภาพหรือพื้นผิว นะครับตอนแรกเป็นพื้นผิวแบบนี้เราก็เลือกรูปภาพมาเลยครับเราอยากจะได้รูปอะไรเป็นพื้นหลัง ลองเข้าไปดู รูปที่เราเตรียมไว้ลองเข้าไปดูนะครับอ่าลองดูซิเอารูปอะไรดี อืมเกี่ยวกับ ASEAN เกี่ยวกับ ASEAN ขอเป็นรูปอ่ะรูป รูปต้นข้าวตรงนี้ก็แล้วกันรูปรวงข้าวอ่ะครับแล้วก็แทรกเข้าไป เห็นไหมครับ แล้วก็ ปรับความโปร่งใส อ่ะปรับความโปร่งใสให้พอดี ครับ มากน้อยแล้วแต่เรานะครับอ่ะลองดูก่อนก็ได้ถ้า เรายังไม่ถูกใจเดี๋ยวค่อยมาเปลี่ยนอีกทีหนึ่งแล้วก็ปิดไป พอปิดมุมมองเอ่อการแก้ไขต้นแบบแล้วนะครับก็อย่าลืมคลิกตรงปิดตรงนี้ปิดมุมมองต้นแบบนะครับก็จะกลับไปสู่แบบนี้ เห็นไหมครับ เราอาศัย การออกแบบเดิมเนี่ยใส่รูปเข้าไปของเรา เราไม่ต้องไปวาดหรือทำอะไรเพิ่มเติมเลยเราใส่ไปแค่นี้นะครับ อืมสวยละแค่นี้ก็สวยแล้วนะครับ อ่าทำอะไรอีกดีให้น่าสนใจอ่าลองดูครับจะใส่รูปอีกไหมถ้าจะใส่รูปแล้วจะเอารูปอะไรใส่ดี อ่ะครูขอรูปนี้ก็แล้วกันนะครับ อ่ะแทรกเข้ามา ปึ๊บ อืมนี่ขยับลงมาหน่อยนึง เดี๋ยวให้เล็กอ่า ทำเล่นๆดูนะครับค่อยๆทำไป รูปภาพเราก็ใส่เอฟเฟกต์ให้กับรูปภาพไปที่เครื่องมือนะครับแล้วก็เลือกเอฟเฟกต์ให้กับรูปภาพ จะมีกรอบหรือจะเอียงจะ มีเงาสะท้อนมีอะไรก็เลือกได้อ่ะครูเลือกแบบนี้ก็แล้วกัน ชื่อ อืม จะใส่อีกกี่รูปดีก็ได้แล้วแต่นักเรียนนะครับนี่คือเป็นหน้าแรก นำเสนอเกี่ยวกับ ASEAN ถ้าสียังไม่ถูกใจเราก็เปลี่ยนสีได้นะครับใส่เงาไหม อืมจะเป็นตัวเอียงตัวหนาก็ใส่ไปให้เรียบร้อย ครับ อืมนะหน้าแรก ลองกด เอฟ ห้า ดูนะครับกด เอฟ ห้า ดูเป็นไงบ้างอืมนี่หน้าแรกนะครับ ASEAN ได้ละ จากนั้นสไลด์ที่สอง สไลด์ที่สองเป็น เราจะเริ่มใส่ข้อมูลของประเทศสมาชิก ASEAN การเรียงลำดับของสมาชิก ASEAN นั้น เราจะเรียงตามลำดับตัวอักษรภาษาอังกฤษ ประเทศในกลุ่มสมาชิก ASEAN ประเทศแรกที่เป็นภาษาอังกฤษ ลองดูครับตัว A มีไหม ตัว A ไม่มี ไปดีไปดูที่ตัว B ไปดูที่ตัว B B ก็มีประเทศ บรูไนครับบรูไนเป็นประเทศแรก ถ้าเรียงตามลำดับนะครับก็ สไลด์แรกเราจะทำเกี่ยวกับประเทศบรูไนและเดี๋ยวครูจะทำเกี่ยวกับประเทศบรูไนให้นักเรียนดูหนึ่งประเทศที่เหลือให้นักเรียนทำเองต่อให้เสร็จทั้งสิบประเทศนะครับ เรามาลงมือทำ ประเทศบรูไนกันกันแล้วกัน ก่อนอื่นตกแต่ง รูปแบบของประเทศบรูไนให้เป็นต้นแบบของประเทศอื่นๆด้วยก็แล้วกัน ครับตอนนี้ครูแทรกเข้ามาละ อืม อืม ถ้าเราทำข้อมูลเกี่ยวกับประเทศไหนสิ่งที่ครูอยากได้ก็คือให้นักเรียนใส่ธงชาติของประเทศนั้นเข้าไปก่อน อ่าใส่ธงชาติของประเทศนั้นไป ให้รู้ว่าเป็นธงประจำชาติของประเทศอะไร นะครับ ประเทศแรกเป็นประเทศบรูไนใส่ธงชาติเข้าไป จากนั้นก็ ใช้คำสั่งแทรกอักษรศิลป์ก็ได้นะครับ แล้วก็พิมพ์ชื่อประเทศนั้นเป็นภาษาอังกฤษเข้าไป Brunei Brunei เอาไปไว้ตำแหน่งที่เราต้องการ ลองดูนะ อย่างเงี้ยลักษณะแบบเนี้ยดูที่ว่าใช้ได้หรือเปล่า พื้นก็เป็นสีฟ้า ตัวหนังสือก็สีฟ้า ลอง เอฟ ห้า ดู ชิป เอฟ ห้า ดูก็ได้นะครับว่าโอเคไหม ถ้าเราไปนำเสนอจริงๆแล้วเนี่ย แสดงออกบนหน้าจอมันจะเป็นยังไง มองเห็นไหม ถ้ามองเห็นก็ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรก็ได้ แต่ถ้าคิดว่าสีฟ้ามันกลมกลืนกัน เราก็ลองเปลี่ยนดูครับ ลองเปลี่ยนไปเป็นอันอื่นดูบ้าง ลองเปลี่ยนไปเป็นสี ขาว หรือสี เขียว อันไหนที่จะเหมาะนะครับ ลองเลือกดูอ่ะ ในที่นี้ครูเลือกเป็นสี ขาว อ่ะขาวอันนี้ก็แล้วกันนะครับ แล้วก็เพิ่ม ให้มันใหญ่ขึ้นมานิดนึงบรูไน อ่ะลองดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง ลองดู อืมก็ดูได้นะครับ พื้นสีฟ้าตัวหนังสือสีขาว ก็มองเห็นชัดเจนแล้วล่ะ ครับ ต่อไป เราจะเริ่มพิมพ์ข้อมูลเกี่ยวกับประเทศบรูไนกัน พิมพ์อะไรบ้าง ครับ ก็เริ่มที่แทรก กล่องข้อความ ตรงนี้นะ เราอยากจะบอกอะไรบ้างเกี่ยวกับประเทศบรูไนอ่ะ เมืองหลวง เมืองหลวง ครับปึ๊บ เมืองหลวงของประเทศบรูไนชื่อว่าเมือง เมืองหลวงประเทศบรูไนชื่อว่าบันดาเสรี เบกาวัน นะครับ ต่อไปบอกอะไรดี สกุลเงิน สกุลเงิน อ่ะ ประเทศบรูไนใช้สกุลเงินที่ชื่อว่าดอลลาร์ ดอลลาร์ ดอลลาร์บรูไน อ่ะพิมพ์ผิด ชึบชึบ ดอลลาร์บรูไนนะครับ อะไรอีก คำทักทาย คำทักทาย ข้อมูลเหล่านี้แล้วแต่นักเรียนจะใส่อะไรก็ได้นะครับ แล้วแต่นักเรียนกำหนด หัวข้อเองเลยว่านักเรียนจะนำเสนออะไร ไม่ต้องยึดตามครูนะครับ นี่ครูยกเป็นตัวอย่างเฉยๆ คำทักทายประเทศบรูไนใช้คำว่าซาลามัต ดาตังนะครับ อ่ะอีกสักอันหนึ่งเอ่อภาษาแล้วกันภาษา ภาษาราชการที่บรูไนใช้ บรูไนใช้ภาษาอะไรเป็นภาษาราชการ ภาษาราชการของบรูไนใช้ภาษามาเล อ่าเป็นภาษาราชการ อีกสักอันได้ไหมครับยังมีพื้นที่เหลือข้างล่างอยู่เป็นการปกครอง อืม ประเทศบรูไนปกครองแบบ สมบูรณาญาสิทธิราชย์สมบูรณาญาสมบูรณาญา สิทธิ ราชย์ครับ อ่ะ คร่าวๆนะครับ เกี่ยวกับประเทศ บรูไนเพิ่มขนาดตัวหนังสือให้ใหญ่นิดนึงเพื่อจะได้มองเห็นชัดเจนก็ Control ลอลิงนะครับ ทำเป็นตัวหนาได้ไหมอ่าทำเป็นตัวหนา อ่ะลองดูครับลองพรีวิวดูสักหน่อยนึง Shift เอฟ ห้า เห็นไหมครับก็ได้รับข้อมูลเกี่ยวกับประเทศบรูไน ทีนี้ บริเวณตรงนี้ยังมีพื้นที่ว่างๆอยู่ถ้าเราจะเอารูปเกี่ยวกับประเทศบรูไน ลองนำรูปเกี่ยวกับประเทศบรูไนลองมาแทรกสักรูปสองรูปเพื่อไม่ให้ดูโล่งจนเกินไปอ่ะลองดูเอารูปอะไรมาใส่บ้างดี เอารูป อืมการแต่งกายประจำชาติลองแทรกเข้าไปดูนะครับ เอารูปการแต่งกายประจำชาติใส่เข้าไป เนี่ยเนาะอืม ครับ อ่ะใส่เข้าไปปึ๊บ ถ้าสมมุติว่ารูปที่เราใส่มาเนี่ยเป็นรูป JPEG แล้วมันติดพื้นขาวมาแล้วเวลาเราใส่เข้าไปแล้วมันไปบดบังวัตถุอื่น ความรู้เดิมของเราทำยังไงครับไปที่เครื่องมือรูปภาพแล้วก็ไปเลือกที่สีแล้วก็เลือกกำหนดสีโปร่งใส คลิกที่สีขาว เพื่อทำให้สีขาวโปร่งใสไปเพียงแค่นี้รูปของเราก็สามารถที่จะไปวางไว้ตรงไหนก็ได้ละไม่ต้องกลัวว่ามันจะมีสีขาวติดไปอ่ะขอวางไว้ตรงนี้ก็แล้วกัน อืม หาที่วางนะครับ อีกสักรูปหนึ่งดีไหมมีพื้นที่ตรงนี้อยู่อ่ะลองดูครับ อ่าเอารูปอะไรดี อ่าบรูไนมีอะไรบ้างเอ่ยเกี่ยวกับบรูไนบรูไนบรูไน อ่าเอา สถานที่ไหมครับหรือดอกไม้ อาหารอ่ะอาหารดีกว่า อาหารที่ ขึ้นชื่อของ บรูไนนะครับ อาหารประจำชาติของบรูไนก็คือฮัมบูยัตนะครับเราลอง อ่าแทรกรูปอาหารเข้าไป ครับแทรกมาแล้วมันเป็นรูปสี่เหลี่ยมธรรมดาธรรมดาเลยครับแล้วก็จัดให้ดูดีสวยงาม นะ ลองคลิกแล้วก็คลิกที่เครื่องมือรูปภาพ ลองทำให้เป็น วงกลม แบบฟุ้งแบบนี้ไหม หรือจะมีกรอบ แล้วแต่นะครับนักเรียน อยากจะออกมาในรูปแบบไหนก็เลือกเอาเลยอ่ะครูเลือกแบบนี้ นะครับ ทำไปเซฟไปครับ Control S ได้ละหนึ่งประเทศประเทศบรูไน ต่อไป ประเทศต่อไปเรียงตามลำดับตัวอักษร B แล้วก็ C ประเทศอะไรครับขึ้นต้นด้วย C กัมพูชาภาษาอังกฤษใช้คำว่า Cambodia นะครับ Cambodia ประเทศต่อๆไปเนี่ยเราไม่ต้องไปเริ่มสร้างอะไรใหม่แล้วนะครับ เพราะว่าการที่เราจะเอาธงมาวางตรงนั้นตรงนี้ชื่อประเทศอยู่ตรงนั้นตรงนี้ข้อมูลตรงนี้เราต้องมาจัดวางใหม่ซึ่งจะตรงตำแหน่งเดิมหรือเปล่าก็ไม่รู้พิมพ์ใหม่อีกจะถูกต้องหรือเปล่าก็ไม่รู้อาจจะกระโดดไปนู่นไปนี่ เพื่อรักษารูปแบบเดิมไว้ของแต่ละประเทศเอาอย่างนี้เลยแล้วกันนะครับเราจะ Copy หรือคัดลอกสไลด์ ที่เราทำเป็นต้นแบบไว้ก็คือประเทศบรูไนเนี่ย กดแป้นพิมพ์ Ctrl C ก็ได้ครับหรือจะใช้เมาส์คลิกขวาแล้วก็เลือกคำสั่งคัดลอกก็ได้ จากนั้นเราก็ใช้คำสั่ง Ctrl V วางลง Ctrl V Ctrl V Ctrl V ไปเรื่อยๆเพื่อให้เป็นต้นแบบของประเทศอื่นๆนั้นเดี๋ยวเรามาสไลด์ที่สาม เราก็มาเปลี่ยนชื่อครับ เปลี่ยนชื่อเป็นประเทศกัมพูชาเป็น Cambodia นะครับ Cambodia รูปการแต่งกายก็ออกไป อาหารก็เอาออกไป ธงชาติก็เอาออกไป เราก็ลบข้อมูลเหล่านี้ นะครับเดี๋ยวเราก็พิมพ์ข้อมูลใส่เข้าไปใหม่อีกทีหนึ่ง อ่ะ แต่ถ้าประเทศไหนที่ อ่าอย่างเช่นคำทักทายเนี่ยเขาใช้คำทักทายเหมือนเหมือนกันเราก็เก็บคำทักทายไว้ก็ได้นะครับ เกี่ยวกับการปกครองอะไรเงี้ยเดี๋ยวเรามานั่งพิมพ์ทีหลังก็ได้เราก็ทำเป็นพื้นที่ว่างๆไว้เพื่อ เอาไว้ใส่ข้อมูล ตามนี้นะครับ ลองดูนะครับเริ่มจากประเทศบรูไนแคนโบเดียไปเรื่อยๆจนไปถึงประเทศสุดท้าย ประเทศสุดท้ายในกลุ่มสมาชิก ASEAN ได้แก่ประเทศเวียดนามนะครับเพราะว่าเป็นตัว V อยู่ประเทศสุดท้ายเลย ไม่ได้เกี่ยวว่าใครมาก่อนมาหลังนะครับเพียงแต่ว่าตกเราตกลงกันว่าการเรียงลำดับ ประเทศสมาชิกในกลุ่ม ASEAN นั้นเราจะเรียงตามลำดับตัวอักษร A B C D นะครับภาษาอังกฤษ อ่า เรียบร้อยแล้วก็อย่าลืม Save Control S นะครับ ลองดูสิครับว่างานชิ้นนี้พร้อมที่จะส่งครูหรือยังมีอะไรที่จะตกแต่งให้ดูดีสวยงามอีกไหม หน้าปกนะครับอ่าเอาอะไรใส่ไปอีกดีอ่ะมีธงชาติเหลือเล็กๆน้อยๆอ่ะ สัญลักษณ์ธงของแต่ละประเทศมีอยู่เป็น อ่าอ้าวมีสีขาวติดมาอีกแล้วทำยังไง มีสีขาวติดมาเราก็ไปที่เครื่องมือรูปภาพสีแล้วก็กำหนดสีโปร่งใสดูดสีขาวออกไปซะ อ่าดูดสีขาวออกไปก็เรียบร้อยละได้ ลงโลเอ่อสี โปร่งใสนะครับเราก็สามารถวาง ได้นะ เอาละครับงานชิ้นที่สองที่นักเรียนจะต้องทำส่งครูก็มีแค่นี้แหละครับไม่ไม่ไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากมีสไลด์แรกบอกว่าเป็น ASEAN นะครับจากนั้นอีกสิบสไลด์ที่เหลือก็ทำเรียงลำดับไปบรูไนแคนโบเดียไปเรื่อยๆจนถึงเวียดนาม นะครับเสร็จแล้วอย่าลืมส่งครูนะครับ